กิจกรรมร้อยกระดุมนะคะ เสริมสร้างสมาธิแล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ ใช้มือข้างที่ถนัด จับเชือกร้อย จับเชือกร้อยนะคะ แล้วก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งจับกระดุมนะคะ อ่า คุณแม่ถ้าเด็กๆยังไม่ถนัดเนาะ คุณแม่อาจจะช่วยก่อนนะคะ ก็คืออ่ะให้หนูจับ เอาคุณแม่อยู่ข้างหลังเนาะ อยู่ข้างหลังน้องนะคะ แล้วก็ อ่า แล้วก็อาจจะช่วยจับ โอเคนะคะ แล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งค่ะ ได้แล้ว สีขาวนะคะ ค่อยๆฝึก ค่อยๆฝึกนะคะ สีอะไรคะ สีดำ อันนี้สีอะไรลูก อ่า หนูกำลังตั้งใจอยู่นะคะ สีน้ำตาล ก็คืออันนี้ก็จะอัพเลเวลตามอายุเขานะคะ แรกๆเราก็อาจจะให้เขาเริ่มฝึกเนาะ ฝึกก็คือจับกระดุมได้ แล้วก็จับเชือกร้อยได้นะคะ พอเขาทำได้แล้ว เราอาจจะเพิ่มทักษะขึ้นมาเป็นให้ร้อยกระดุมตามสีนะคะ ถ้าเขารู้จักสีเนาะ ให้หยิบสีมาตามที่ตามคำบอกนะคะ แต่ว่าถ้ายังไม่ได้ถึงขนาดนั้นเนาะ เราก็ เอ่อ ให้ ให้เขาฝึกที่จะจับเชือกแล้วก็ร้อยกระดุมให้ได้ก่อนนะคะ แล้วค่อยอัพเลเวล
ร้อยกระดุม
ใช่ค่ะ
เอาร้อยไหม
ร้อยค่ะ ดอกไม้ร้อยได้ค่ะลูก อ่า โอเค เก่งมากค่ะ โอ้ สีเขียว อ่า
อีกนิดนึง นิดเดียว
จ้า ทำให้เสร็จนะคะ อีกนิดเดียว ถ้าน้องที่ยังทำไม่ได้นะคะ ก็คือให้คุณพ่อคุณแม่เนาะช่วยน้องทำนะคะ ก็คืออ้อมไปด้านหลังเนาะ อ้อมไปด้านหลังแล้วก็ช่วยจับมือเขาทำนะคะ
อันนี้สีอะไร
สีน้ำตาลค่ะ นี่นะคะ สมมุติว่านี้เนาะ เนี่ยก็จะจับมือเขาอยู่ด้านหลังแบบนี้นะคะ
ได้แล้ว
อ่ะโอเค ไหนเหลือเยอะไหม โอ้โห ร้อยได้เรื่อยๆเลยค่ะ ไหนวันนี้เราจะร้อยกระดุมได้เสร็จไหมนะ อ่า คือ กว่าจะทำได้กว่าจะทำเสร็จก็ใช้เวลาพอสมควรนะคะ ก็จะเป็นการฝึกเด็กๆให้นิ่งได้ อย่างน้อยๆก็จะมีสมาธิประมาณ ห้า นาทีนะคะ
ใครชี้มาให้
แม่ซื้อมาให้ค่ะ